เคาะสั้นคืนไปที่ผิวซัดเลยครับออกข้าง ตอนนี้ลูกมาถูกมาเปิดออกปีครับ วิเคราะห์เกมตอนนี้ แบงค์สกัดออกไปได้ครับ ลูกนี้ ประสัน โอ้ กระชากไปติดโกครับตอนนี้ จริงๆรูปแบบการทำเกมบุกกับการเล่นเกมรับ มีลักษณะต่างกันครับ รูปเกมบุกควรจะยิงกระจายให้เรามีพื้นที่ เล่นกันมากขึ้นครับ ส่วนเกมรับเรา ต้องช่วยกันแพ็กเกม บีบพื้นที่ ของคู่ต่อสู้ ทำให้เรา ให้เขามีพื้นที่น้อยลงนะครับ แค่นั้นเอง เยี่ยมครับอุ้ยแบงค์เซตอีกแล้ว กีพิวพลาดนะครับ โอ้ไก่ตอกส้น มีเก็บบอลไม่ได้ครับตอนนี้ หนึ่ง พิวตัดได้ครับ เปิดไว้ให้วีครับ อันนี้ โอ้ยเลี้ยงผ่านคนแรกไปแล้วครับ เยี่ยมครับวันนี้ผิวตัดได้ครับ โชค ไม่ยอมจ่ายครับ อันนี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาครับทีมเพื่อนแบงค์ ซัดไกลไปแล้วครับไม่เข้า วีรับบอลได้เสียบอลแล้วครับ
ไม่รีบไม่รีบเดินไปเลยเดินเลย
ตอนนี้ขวาว่างนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ว่างครับ ตอนนี้วีลงมาเป็นหลังแล้วนะครับ โชคกลางครับยึกยักยึกยักยังไม่จ่ายครับจ่ายออกไปแล้วครับเสียบอล ลงเคาน์เตอร์กลับครับ โอ้ยหลุดมาแล้วครับ หลุดมาสอง โชคตัดได้ครับส่งไหมวีเลี้ยงบอลออกครับ ทีมเพื่อนแบงค์ได้ทุ่มครับ อ๋อหลอกยิงไกลครับ ปาดมาด้านซ้ายด้านซ้ายจ่ายเข้าในตรงขวาขวาปาดไปขวายิงโอ้โหลูกนี้ ยิงต่อบอลกันสวยงามมากครับ จบด้วยกองหน้าลันโยง รู้สึกว่าถือกล้องเมื่อยมากครับ ถือเตะออกมาแล้วครับ โอ้โหแบงค์เซฟอีกแล้ว คิวเลี้ยงติด หลังครับ ปาดบอลมาไม่มีคนเล่นเติมขึ้นไปหน้าช่วยแล้ว จ่ายย้อนหลังเสียบอลไปเองครับ เอมินได้ทุ่มครับ ทุ่มไม่กระดอนสูงแล้วครับ เอาละครับเขาทำไงครับปาดเข้ามาหลุดตัดไปได้ครับ เลี้ยงมาหลุดหลุดหลุด ขวายิงโอ้โหแบงค์ super save อีกแล้วครับวันนี้ต้องยก MOM ให้เขาเลยครับแมตช์นี้ เดี๋ยวมาแล้วโอ้แบงค์เซฟได้อีกแล้วครับ ไปแล้วครับแบงค์ไปแล้วครับแบงค์ลากไปแล้ว โอ้โห โอ้โหผิวไม่ยิงอีกแล้วครับ ทำไม จังหวะหน้ายิงไม่ยิงครับท่านผิว เสียของเลยครับ อาจจะอยากปั้น ผู้รักษาประตูเราครับ โอ้โหแต่ละวีทำไงครับจ่ายบอลมาทางบ้าครับ บ้าดึงกลับครับ จ่ายบอลกับพี่บอยครับพี่บอยลากไว้ครับ จ่ายบอลไปโชคโชคจับบอลยาว โอ้แตะไปให้พิวครับพิวส่งกลับติด โกครับ ตอนนี้บ้าลงมารับโชคลงมารับช่วย ขยันขันแข็งครับ อุ้ย โอ้ วันนี้แบงค์มัน top form ครับ ชมมันตัดบอลไปแล้วครับลากไปแล้วครับ จ่ายบอล โอ้โหยาวไปหน่อยครับคิวไล่ไม่ทันครับ สีขาว ทีม A-Min ได้ทุ่มครับ โดยเพียวครับ จ่ายมาที่บอยยกหลบ เอาไว้ ต่อส้นมาที่บ้า บ้าจ่ายมาที่โชคครับโชคจับบอลหนึ่งจังหวะแตะหลบเข้า จ่ายบอลพี่บอยปาดขวา ผิวโอ้เสียบอลไปอีกแล้วครับ ยังได้อยู่ครับ โอ้ออกครับ โอ้โหแบงค์เซฟอีกแล้วครับ พี่บอยตัดบอลมาแล้วจ่ายไปที่พิวครับพิวจะทำไงครับ ล็อกดึงจังหวะโอ้ยช้าไปครับโดนบอลตัด โดนเบียดไปได้ครับ นี่บ้า ดึงจังหวะ เข้ากัด โอ้โหมีเซนบอล โอ้โหลอดดาบไก่เอ้ย เกี่ยงกันเองครับ ไม่ดีนะครับตอนนี้ เล่นเกมรับแล้วครับทีม A-Min โอ้โหลูกหลุดมาที่บ้าครับกระชอกไปที่โชค โอ้ย โอ้โห ตรงนี้ใช้โอกาสเคาน์เตอร์ไม่เป็นประโยชน์ครับ
เรายังไม่ค่อย คมกันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตามมองกล้อง
ดาราหน้ากล้องมาอีกแล้ว โอ้โห ลูกนี้หมดสิทธิ์รับครับ โดนอัด เซกชันหน้า ต้องเอาคืนนะฮะ
เหมือนจะใช่แล้ว7 เท่า
โอ้ย
เข้าตัว
โอ้โห วันนี้แบงค์เซฟไปหลายลูกแล้วครับ
เกมเราก็ยังม่วงเหมือนเดิมนะครับ
หมดเวลาครับตอนนี้เซก3มาเสมอที่7-7